รู้ไหมคะ แค่จะยื่นของขวัญให้ลูกค้า ใจมิ้วนี่เต้นแรงยิ่งกว่าตอนขายหวยอีกค่ะ บางครั้งแค่จะทำอะไรสักอย่างใจมิ้วก็เต้นแรงมากๆเลยค่ะ กว่ามิ้วจะตัดสินใจยื่นของขวัญให้ลูกค้า มิ้วนะลุ้นแล้วลุ้นอีก เพราะว่าบางทีค่ะมิ้วมีความรู้สึกว่าเหมือนเราไปคาดหวังเอาอะไรจากเขาสักอย่าง หรือแม้กระทั่งถ่ายคลิปลง TikTok กลัวเขาไม่สะดวกใจ กลัวเขาไม่อยากให้เราถ่าย แต่หลังจากที่มิ้วนะคะ ได้ปรับคำพูดกับพี่เปียก มิ้วก็เริ่มกล้ามากขึ้น สังเกตจากการที่มีลูกค้ามาชวนคุย บางคนนะคะ คุยกับเราหัวเราะไปยิ้มไปเนี่ยค่ะ เราไม่รู้หรอกค่ะว่าเขายิ้ม แต่เวลาเขาคุยกับเราคือ มันจะมีเสียงหัวเราะเบาๆ มิ้วก็จะเลือกให้ของขวัญกับคนแบบนี้ มีวันหนึ่งค่ะ ลูกค้าพี่ผู้ชายเนาะ หลังจากเลือกเลขจ่ายเงินเสร็จปุ๊บนะ พี่เขาหันมาเห็นกล้องพอดี เพราะว่าเราคล้องไว้ที่คอใช่ไหมคะ พี่เขาก็เลยแซวขำๆว่า มีการถ่ายคลิปเก็บคนที่ถูกรางวัลใหญ่ไปด้วยเหรอ มิ้วก็เลยหัวเราะแล้วบอกไปว่า ใช่ค่ะ เก็บไว้เป็นหลักฐาน สุดท้ายก็ได้เรียนรู้ค่ะว่าโมเมนต์แบบนี้แหละ ที่เชื่อมต่อระหว่างเรากับลูกค้าจริงๆ ก้าวเล็กๆ แต่กล้าคือชัยชนะของใจมิ้วเลยค่ะ